สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ WCI กับ WorldPlant คู่หูมหัศจรรย์นะครับ WorldPlant สูตรไอออนกับ WorldPlant ไคโตซานนะครับวันนี้เราเข้ามาอีกสวนหนึ่งครับ เป็นสวนทุเรียนนี้นะครับสวนนี้มีปริมาณเท่าไหร่ ใครเป็นเจ้าของ แล้วใช้คู่หูมหัศจรรย์เราขนาดไหนอย่างไร เดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยครับ นี่ครับเชิญครับ เจ้าของสวนอยู่นี่พี่ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อกบ
ชื่อกบพี่กบนะครับพี่กบเป็นเจ้าของสวนทุเรียนที่นี่นะทุเรียนอันนี้ทุเรียนยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
หมอนทอง
หมอนทองนะครับ เป็นทุเรียนหมอนทองนะคุณพี่
พนาสันสำราญค่ะ
แนะนำตัว
แสงแดดค่ะ
อ๋อคุณพี่แสงแดดนะครับ คุณพี่แสงแดดคุณพี่แสงแดดเป็นคนที่มาแนะนำคู่หูมหัศจรรย์ตัวนี้ให้กับ
กับพี่กบค่ะ
พี่กบ พี่กบทำทุเรียนหมอนทองที่นี่เขตอำเภออะไรจังหวัดอะไรครับพี่
เขาคิชกูฏ
เขาคิชกูฏจันทบุรีนะครับ
จันทบุรี
มีพื้นที่ในการปลูกทุเรียนตรงนี้ของพี่มีประมาณ
20 ไร่
20 ไร่ ตอนแรกเลย คุณพี่ทำทุเรียนมาเนี่ยประมาณกี่ปีแล้วครับ
เป็น10 ปีแล้ว
เป็น10 ปีแล้วนะครับก่อนหน้าที่พี่จะมาเจอไอ้คู่หูมหัศจรรย์เนี้ย20 ไร่ของพี่เนี่ยเป็นไงมั่งผลผลิตต้นทุนเป็นยังไงที่ผ่านมา
ตอนนั้นเหรอ
ครับ
ต้นทุนก็สูงนี่
ต้นทุนสูงแน่นอน
ยามเยอะอะ
ใช่ไหมไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น
ยา 3 ตัว 10เป็น 10บางทีอะ
ไม่มีใช่ไหมแล้วทุเรียนของพี่ค่อนข้างที่จะมีอายุพอสมควรใช่ไหม
25 ปีได้
25 ปีขึ้นไปแทบทั้งนั้นเลยนะครับและโด
ส่วนมาก25 ปี
ยเฉพาะอย่างยิ่งต้นที่เรายืนอยู่ข้างใต้เนี่ย เห็นพี่บอกว่าต้นเนี้ยจะตายแล้วใช่ไหมครับ
มันจะตายแล้วเนี่ยไม่มีใบอะเนี่ยใบรัด
เนี่ย แต่ว่าณตอนนี้เวลานี้มันไม่ใช่ไม่ตายอย่างเดียวนะครับ มันออกลูกให้พี่ได้อย่าง
มันก็ออกพอประมาณอยู่เนี่ย
ถึงสัก 30-40 ลูกได้ไหมพี่ ประมาณ
ได้นะเนี่ย
พอดีพี่แสงแดดมาแนะนำ
นี่แหละ เขามาแนะนำพอดี
เลยลองใช้เลย
ลองเนี่ยลอง20 ชุด
20พี่ตั้งพี่ได้ลองเนี่ยพี่ฉีดพ่นไปกี่ครั้งแล้วครับ ทั้งสวนเนี่ย
4 ครั้ง
4 ครั้ง
แต่อาทิตย์หนึ่งพ่นทีเองจะพ่นทุกวันพฤหัส
อ๋อ7 วันครั้ง7
ตลอด
วันครั้งเนี่ยพ่นไปแล้ว4
ใช่
ครั้ง
4 ครั้งเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
แล้วเป็นอย่างคำว่าเป็นอย่างเงี้ยพี่ช่วยบอกผู้ชมหน่อยว่ามันเป็นยังไงพี่ฉีดแล้วมันเห็นมันดีมันไม่ดีแบบไหนพี่บอกเลย
มันก็ดีมันไม่ร่วงไง
คือมันไม่ร่วง
มันไม่ร่วงแล้วก็เป่งด้วยน่ะมีภูมีอะไรเป่งลูกมันเป่งดีโตเร็ว
มันไม่ร่วงแล้ว เป่งด้วย อ๋อ คือลูกโตเร็วลูกเป็นทรงเป่ง
โตเร็วเป่งลูกทรงได้อะ
ครับ
ใครมาเห็นเขาบอกโอ้ทุเรียนทรงสวยเนาะ
ใช่
มันเป่งไงมันไม่เหมือน
มันเป่ง หนามเหนิมนี่ชัดเจนมันบิดเลย
มันรู้มันผิดกันอะ มันผิดกันเงินน่ะถ้าอย่างขนาดติดกันนะก็ยังเขายังบอกคนละเรื่องเลย
ครับแล้วก่อนใช้กับหลังใช้พี่บอกหน่อย
เราสังเกตเห็นเองเนี่ย
มันเป็นยังไงมันพอใจถูกใจชื่นใจมัน
พอ โอ้พอใจถูกใจที่สุดอะ
มาเจอไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้เวิลด์แพลนท์ปุ๊บพี่ฉีดไป4
เนี่ยแค่เนี้ย
ครั้ง
4 ครั้งง่ายดี
ไม่เกินเดือนครับ4 ครั้งโอ้โห
แล้วไม่ได้ใส่อะไรเลยนะก็ลูกชายจะแต่งบอก ห้ามแต่งนะเพราะแม่จะลองยามันจะล่วงจริงไหมหรือจะไม่ล่วง
เออ เออ เออก็เลยไม่แต่ง
แต่งอะ
<laughs> ก็เก็บเลย
ลูกชายแม่หนูจะแต่งหนูจะแต่งบอกไม่ต้องแต่งอะแม่ลองยาอยู่อย่างนี้
มีเท่าไหร่เก็บ เออ โอ้โหแน่นอนมากนะครับคุณผู้ชมกล้าแบบกล้าลองเลยแล้ว
ลองอะเนี่ย
ลองหมดทั้งสวนด้วย
ลองทั้งสวนเลย
ลองทั้งสวนด้วยเออ
นี่ลองสวนเดียวเด็ดลองทั้งสวนเลยเนี่ย
โอ้โห
คน
นะแล้วเป็นแบบอย่างที่
แต่ก็ภูมิใจนะเพราะว่าลูกมัน
พี่กบบอก
ถึงมันจะเล็ก แต่ก็น้ำหนักมันก็ได้นะ
ถึงจะเล็กแต่น้ำหนักมันได้
แล้วทรงสวยด้วย
ทรงมันสวย
เป่ง น้ำหนักได้น้ำหนักดี
ชัดเจนมาก สุดยอดเลยเพราะว่าน้ำหนักมันจะดีรูปทรงมันจะดี
ใช่น้ำหนักดีมากเลย
อย่างนี้ปีนี้ก็ สบายขึ้นหน่อยละ
มันก็สบายขึ้นหน่อยแล้วเพราะว่ามันไม่ต้องใช้
ไม่
มันลดลงไงไม่ต้องใช้หลายตัวเนี่ย
พี่กบฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยใช้กี่ชุด
ฉีดทั้งใบทั้งลูกอะ
ครับ
ประมาณ4 ชุด
4 ชุดถ้าฉีดนี่ก็คือถ้าปกติเนี่ยจะใช้แค่2ชุดถึงทั่วแต่ช่วงที่อัดช่วงที่เพิ่มช่วงที่สร้างตอนนี้
20 เนี่ย
ก็เป็น5คู่โอ้โห
20 ถังเนาะพ่นที20
พี่
ถัง
ผมถามความรู้สึกพี่ผมถามความรู้สึกนิดนึง
4ชุด
พี่เห็นผลผลิตอย่างเงี้ยพี่เห็นที่มันอาการที่มันหายพี่แก้หายแล้วแบบมันดีอย่างที่พี่แบบพี่ชื่นใจมากกับราคาที่พี่ซื้อมาพี่ว่ามันแพงไหม
ไม่แพงอะ ถูกดี
ถูกดีด้วยถูกดีด้วยนะครับ
เอามาต้องใช้อย่างอื่นเนาะ
เออ
ใช้อย่างนี้อย่างเดียวเนาะ
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยก็
ใส่ตามปกติ
ใส่ตามปกติ
เออ
ใส่ก็ใส่น้อยลง
เออ
มั่ง ก็ไม่ได้ใส่แบบ เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ครับโอ้โห
แต่ใช้เนี่ยมันถูกดี เพราะมันต้องใช้หลายอย่าง
ดู
ไอ้นั่นเดี๋ยวจ่ายจับใบมั่งอะไรตกอะไรอู้เยอะแยะ
นี่ โอ้โห นะครับนี่คือ
นะขี้เกียจปวดหัว
เรื่องจริงของเกษตรกรที่
เผื่อ
ได้กล้าทดลองใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเรา
จะ ปีนี้ใช้อย่างนี้อย่างเดียวแล้วเนี่ยยาอื่นไม่เอาละน้องเทนเนอร์ขี้เกียจ
นะครับอย่าใช้อย่างนี้ตลอดแล้วไม่ต้องอย่างอื่นมาเสริมเลยนะ
ละ เพราะมันต้องไปซื้อเนาะยาจับบงจับใบ
แต่ผมเห็นหลายต้นเลยพี่กบ ผมเห็นหลายต้นเลยที่แบบ เหมือนต้นทุเรียนจะตายอ่ะ
เยอะๆนะฟื้นหมดแล้วน่ะ
เยอะเลยนะแล้วเป็นไงฟื้นหมดแล้ว
ฟื้นหมดแล้วน่ะที่แรกจะโค่นแล้วน่ะเตรียมเลื่อยเครื่องแล้ว
ที่แรกจะโค่น เจอไอ้คู่หูนี้ไป
เจอไอ้นี่ไปก็ไม่ได้ตั้งใจพ่นมาแล้วก็เลย
ไม่ตั้งใจพ่น
พ่นไปงั้นแหละ
ไม่ตั้งใจพ่นอีก
ไม่ได้ตั้งใจพ่น
<laughs> ผ่านมาไหม
ก็จะเอาลูกอย่างเดียวที่แรกอะ
เอออ่า
มาก็มันคือไม่ตั้งใจเลยคือจะเอาลูกอย่างเดียว
อืม ครับคือพูดง่ายๆมันจะตายแล้วก็จะปล่อยมันตายแหละ
กลัวจะเอาลูกมันหล่นหมด จะปล่อยแหละ
จะโค่นแล้วล่ะ
จะโค่นแล้วตัวนั้นน่ะ
ก็จะไปสนใจแล้ว
น่ะต้นตรงนู้นน่ะ
ผลผลิตที่พี่เห็นเนี่ยพี่คิดว่า น่าจะดีกว่าปีที่แล้วรอบที่แล้ว
ดีกว่าเยอะ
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 ใช้คำว่าเยอะเลยเพราะพี่บอกว่ามันตรงนี้มันร่วงบ่อยมากก็เลย
เยอะ โอ้ยถ้ารัดอ่อนนะไม่ต้องพูดแล้วไปดูสวนอื่นได้เลยต้นหนึ่งเหลือไม่ถึง10 ลูก
เออ
ไม่เชื่อไปดูได้เลย
แต่นี่ที่เห็นเนี่ยถ้ามีต้นไหนต่ำกว่า30ลูกเนี่ยไม่มีเลยครับที่นี่3
เมีย
40 50ทั้งแทบทั้งนั้นเลย อยากให้พี่กบช่วยฝากให้กับคนอื่นที่จะมาเจอไอ้คู่หูนี้หรือยังไม่เคยเจอฝากหน่อยครับว่าให้กล้าใช้ให้ลองใช้แบบไหนยังไงไอ้คู่นี้ครับ
ต้น
World Plant Eon กับ
โอ้
บอกไปเลยว่ามันดียังไง
World Plant Chitosan
ก็มันดีอย่างที่พูดไปเนี่ยก็ให้เขาลองใช้เถอะ
มันดี นะ
ถ้าไม่ลองถ้าไม่กล้าก็ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้ว
ใช่ถ้าไม่กล้าไม่รู้จะพูดไงใช่ไหม
ไม่รู้พูดบอกไม่ถูกอะ
ให้ต้นไม้เป็นคนบอก ใครไปแนะนำยังไงแบบไหนอย่าเพิ่งเชื่อกันให้ต้นไม้เป็นคนบอกใช่ไหม
แต่เดี๋ยวก็มาดูเนี่ย เชื่อไม่ต้องเชื่อเนี่ยเดี๋ยวต้นไม้เราเดี๋ยวดูปีหน้า ปีนี้แค่เริ่มต้นนะ เดี๋ยวดูปีหน้าพอใช้ตลอดเดี๋ยวดู
นะ
ถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวมาดูใหม่
นี่นะครับ
แล้วว่าเป็นไง <laughs> เรื่องจริง
เราได้ถ่ายแน่ๆเพราะว่ายังไงพี่กบก็จะใช้อยู่แล้วปีนี้นะครับ
ใช่ แล้วใบมันดีด้วยนะ ใบเริ่มใหญ่ ใหญ่ทุกต้นเนี่ย
ครับ
ใบใสนิ่งเลยเห็นมันอะ เป็นเงาเงาหมดเลยน่ะ
ก็ นะดังนั้นก็แหม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่แสงแดดที่แนะนำของดีๆให้กับพี่กบด้วยแล้วก็ขอขอบคุณพี่กบด้วยที่เปิดสวนให้เราเข้ามาได้เก็บภาพได้เก็บบรรยากาศได้เก็บผลิตภัณฑ์ของทุเรียนดีๆ
อืมใช่
นะครับ ปีหน้าเราได้มาเจอเราได้มาเห็นสภาพที่มันแตกต่างแน่ๆนะครับวันนี้ยังไง
แต่ปีหน้าต้องมาใหม่อีกนะ ถ้าปีหน้ามาก็เห็นใหม่ปีหน้าดีกว่านี้อีก
WCI ครับ เห็นใหม่ ครับผมดิน
ปีหน้าต้นสวยปิ้งอ่ะ
แน่นอนแน่นอนได้ใช้ต่อเนื่องนะสวยปิ้งแน่นอนเพราะธาตุอาหารมันครบอยู่แล้วนะครับกับ
ใช่
World Plant สูตรไอออนของเรากับ World Plant ไคโตซานวันนี้บริษัท WCI ของเราก็ขอขอบพระคุณพี่กบมากที่ได้เปิดสวนให้เราเข้ามานะครับพี่ขอบพระคุณมากครับพี่
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่แดงครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับหลังจากที่ คุณแม่ได้ใช้พี่กบเนี่ยได้ใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
อ่า
World Plant คู่นี้ปุ๊บ
ครับ
เป็นไงบ้างที่เราสัมผัสได้กับทุเรียนที่ฉีดไป4ครั้งเนี่ยคุณแม่บอกฉีดไป4ครั้งเอง
อ๋อ
เป็นไงบ้างทุเรียนที่เราสัมผัสมา
มันก็ดีดีกว่าเดิมใบมันก็ดี
ใบดีกว่าเดิมแน่
หนามก็ดีอะไรก็ดีดีกว่าปีที่แล้วเยอะ
หนาม อ๋อดีกว่าปีที่แล้วปกติหนามอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงมันคำว่าดีเนี่ยมันเป็นยังไง
มันเขียว
หนามมันจะเขียว
เขียวครับ ร่องมันจะเขียวมันจะไม่
อ๋อร่องข้างๆนี่นะมันจะเขียว
อืมมันจะเข้มมันเข้มกว่าปกติแบบว่าส่วนอื่นก็จะร่องแบบขุ่นๆอืม
เข้มกว่าปกติ คุณ อ๋อของเราจะเขียวดี
ขุ่นเขียว
มองไอเนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว
อ่าครับ
แล้วเห็นว่าที่บอกว่าน้ำหนักดีเป็นยังไงน้ำหนักดีผลดีมันยังไง
น้ำหนักดีเออมันเป็น น้ำหนักมันแตกต่างกับเขาของเขามันจะเปลือกบาง น้ำหนักมันจะน้อยลงอะไรประมาณนี้
อืม อืม
ภูมันจะเล็ก
ภูมันเล็ก
ไม่เหมือน เหมือนที่กองแต่เมื่อกี้ที่เขาถ่ายนะ
ครับผม
อ่า
น่ะ
น้ำหนักมันต่างกันของเขากี่กองสี่กองใหญ่ๆของเรากองเล็กนิดเดียว
สี่กอง หมายถึงว่าของคนอื่นเขาที่ไม่ได้ใช้เวิลด์แพลนท์เนี่ย
อ่า ไม่ใช้
สี่กองใหญ่ๆ
อ่า
แต่ของเรากองเล็กๆกองเดียว
กองเล็กกองเดียว แต่เมื่อกี้
แล้วเป็นไงน้ำหนัก
น้ำหนักดีกว่า
เราได้ดีกว่าเขา
อืม
สี่กองใหญ่ๆเนี่ยนะ
เขาสี่กองใหญ่
ไอเราแค่กองเล็กกองเดียวเนี่ยเหรอ
กองเดียว
โอ้โหน้ำหนักได้เยอะกว่าเขา
แต่มัน ได้เยอะกว่า
ไอ้น้ำหนักเยอะก็แสดงว่าเราต้องได้เงินเยอะมากกว่าอยู่แล้วใช่ไหม
ได้เงินเยอะมากกว่า มันต่างกัน
นี่ มันต่างกันโรคเลิกท็อปเทิบอะไรที่เขาเป็นกันที่นู้นอะไรที่เป็นมันไม่เห็นเป็นไง
อ๋อ มันก็ไม่ค่อยมีพวก เพี้ยหอยเพี้ยหอยก็หายไป
เพี้ยหอยเพี้ยหอยหาย
เพี้ยหอย พวกไอ้ไก่ฟ้าไก่อะไรมันก็ไม่ค่อยเข้าตอนฝนตก ไม่มีเข้าเลยตอนนี้รับใบอ่อนก็ไม่ค่อยมีนะครับ
รับใบอ่อนก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมหายไปจะมีก็แต่ไอ้เพี้ยกระสอบใช่ไหม
อ่า <laughs>
<laughs> คนก็กลัวมากเลยเพี้ยกระสอบดิโอเคนั้นนี่ก็คือเป็นคนที่ช่วยคุณแม่ยืนยันได้อีกแรงหนึ่งว่า
อ่า
ไอ้คู่หูคู่นี้เวิลด์แพลนท์ ใช้ได้ดีจริงๆใช้ได้ดีจริงๆแล้วก็ไม่ได้เรื่องโม้ละว่าไอ้เนี่ยใช้แล้ว
ใช้ได้ดีครับ เออ
ไอ้นุ่นก็ดีไอ้นั่นก็ดีนี่ต้นไม้เป็นคนบอก
อืม
ชัดเจนมากใช่ไหม
ทั้งหมดมัน10,000 กว่าลูก
หมื่นกว่าลูก หมื่นกว่าลูกเอาเฉลี่ย
อ่า
ลูกละสัก4 กิโลได้ไหม
3 โลตีไป3 โล
3 โลเฉลี่ย 3 โล
เฉลี่ยทั้งหมด 3 โลทั้งหมด
อืม
ทุเรียนกี่ต้นเอาแปลงนี้แปลงนี้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยนับ <laughs> ก็ร้อยกว่าต้นได้แล้วแปลงนี้
<laughs> ไม่เคยนะรู้แต่ ประมาณ20ไร่ก็ประมาณ100
ประมาณ
กว่าต้น ก็น่าจะได้ชื่นใจแหละ
ได้30
น่าจะชื่นใจว่าปีที่แล้วมันไม่ได้ มันน้อยน้อยกว่านี้
ปีแล้วได้น้อยกว่านี้
แล้ว
หนอนก็เยอะ
ที่เห็นก็คือจะร่วงหมดใช่ไหมโอเคครับยังไงวันนี้ก็ต้อง
ลงมา
ขอขอบคุณน้องพีมากที่ได้มาให้ข้อมูลกับพวกเรานะครับต้อง
ครับ
ช่วยคุณแม่ดูแลตรงนี้ด้วยคู่หู World Plant
ครับ
นะครับแล้วก็ วันนี้นะครับพวกเราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เป็นไงต้นนี้เป็นไงพีไหนพีบอกว่ายังไงนะ
มันมีแต่กิ่ง
ต้นเนี้ย
มันแห้งมันแห้งมันแห้งหมดเลยมันเหลือแต่การไม่กวาดตรงนี้
คือดูทรงแล้วคือ
ตายแน่
ตายแน่นอนพ่อจะโค่นแล้ว
พอจะโค่นแล้ว
เสร็จแล้ว ลองฉีด พร้อมไหมพวกเนี้ยใบออกแล้วออกรัดใบออกมาแล้ว โอ้โหเป็นไงครับนี่ชัดเจนมากจากที่จะโค่นนะ จากเหลือแต่กิ่งใช่ไหม ลองฉีดดูแล้วกลับมาฟื้นครับ นี่ของเรานี่ช่วยประเภทใกล้ตาย <laughs> ช่วยประเภทใกล้ตายได้ดีมากมันรอดแล้วแต่ตอนนี้เราก็ต้องบำรุงมันแล้วแล้วก็ทำทุกอย่างแล้วโอเคดีมากนี่ครับใกล้ตายแล้วแต่ว่ายังฟื้นครับเจอเวิลด์แพลนท์ของเราเข้าไป เจอคู่หูมหัศจรรย์ของเราเข้าไป เรียบร้อยครับฟื้น
รากเร่งใบให้ลำต้น เร่งดอกออกผล